สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ น้องของเรานะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะ น้องเจหรือเปล่า ทักหาเรานะคะ โอนเงินมา มัดจำต้นนี้นะทุกคน ต้นนี้เป็นดำด่างชมพูนะคะ ที่เรา ไปดึงออกมาจากต้นที่เราเคยชำไว้นะทุกคน ตอนดึงออกมาเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมีคนซื้อหรอกนะ คิดว่า เราไม่ได้อยู่บ้านหลังเก่าหลายวันอะไรประมาณเนี้ย ดึงออกมาเอามาเสียบใส่กระถางที่ว่างๆที่บ้านหลังใหม่ เผื่อจะมีรากประมาณเนี้ยค่ะ หมายถึงว่าคิดแค่นี้นะคะทุกคนตอนที่ดึงออกมาไม่ได้คิดอะไรเยอะ ดังนั้นเนี่ย ก็ไม่เชิงเป็นแผลแบบตัดสดเพราะเราไม่ได้ตัดออกมานะ เราดึงออกมาแบบแกะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ เก็บต้นลูกไว้1ต้นนะ ที่เขาอยู่กับต้นเดิมเขานะคะ ส่วนต้นแม่เขาคือต้นนี้ค่ะ ต้นแม่เขานี่คือแม่เขานะทุกคน เราซื้อมา4ใบ 1,400 เราแยกออกไป2ใบเอาไปชำ ตอนนี้เราเหลือ2ใบนี้นะ ก็ยังไม่รู้จะตั้งราคายังไง เพราะว่ามีเพื่อนสนใจ2ก้านนี้ อันนี้คือแม่ที่เราซื้อมา ก่อนหน้านี้นะ แล้วเราก็ชำ กลุ่มนี้คือกลุ่มต้นลูก มีลูกนะ ลูกได้4ใบ ลูก แบบนี้น่าจะติดรากเร็วนะทุกคน เพราะว่า เราดึงออกมาจากโคนน่ะ ไม่รู้ต้นเดิมที่อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างนะ ตอนดึงแบบว่าลูกโถมาแล้วก็ รีบไปรับลูกไงคะทุกคน คิดว่า ดึงออกมาเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ ก็เลยได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนฝากชำไว้นะคะ เพราะว่า เพื่อนโอนเงินมาแล้ว แต่ว่าเพื่อนไม่มีเวลาดูแล เดี๋ยวเราจะชำแยกใส่กระถางให้นะ ทีแรกตั้งใจว่าจะเอามาเสียบในที่ว่างนี่แหละ แต่ว่าเพื่อนสนใจก็จะ เอามา เสียบใส่กระถางแยกให้แล้วกันนะ คุณบัณฑิตนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ สนใจต้นนี้ ต้นนี้นะคะ ก็เกิดจากการเฉือนโคนต้นด้านนี้ เพื่อที่จะให้เขามียอด ปรากฏว่าเขาเกิดยอดขึ้นมาแบบ เป็นฝาแฝดค่ะทุกคน นี่คือข้อดีของการเฉือนโคนต้นเพื่อเร่งยอดใหม่นะคะ อันนี้ยอดนี้ก็เกิดจากการเฉือนนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ยอดนี้ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ อันนี้เราก็เฉือน เห็นไหม เห็นรอยเฉือนไหมคะ รอยเฉือนอยู่ด้านนี้นะคะ